Hello! In today's lesson, we're going to talk about English vocabulary for relationships นะคะสำหรับคนที่อยากสนใจกลุ่มคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์วันนี้ Crispy จะเอามาหลายประโยคหลายกลุ่มคำศัพท์มาก ๆ เลย If you don't want to miss out on my future live videos, click see first button. ไม่อยากพลาดไลฟ์ดีๆของ Crispy หรือว่าโพสต์ดีๆให้กดให้เห็นโพสต์ก่อนที่หน้าเพจนะคะ ให้กด see first เราทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพิ่งได้รับข้อความจาก TikTok ถามว่ากด see first ตรงไหน หนูบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าอยู่ในเพจนะคะสำหรับ TikTok ที่ยังไม่ได้ตามเพจ Crispy ให้พิมพ์แค่ว่า Crispy Fry ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ จะสามารถเจอเพจของ Crispy ได้เลยนะคะ How are you doing? I miss you. Happy Valentine's Day. สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะนิดนึงให้ออกเสียงคำว่า Valentine's ก่อนนะคะ V ตัว V เนาะตัว V V Valentine's Day Valentine's Day ก็คือวันวาเลนไทน์นะคะ Crispy จะไลฟ์ทุกๆวันอาทิตย์สามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ I will go live on Sunday, actually every Sunday though. ทุกๆวันอาทิตย์ไม่อยากพลาดให้กดติดตามที่หน้าเพจนะคะ Anyway, before we start, I would like to thank you to my sponsor, actually our sponsor today ไม่ว่าจะเป็น Heartbeat นะคะ แล้วก็น้ำดื่ม eight plus ด้วยทุกคนปรบมือให้ Crispy นิดนึงนะคะ สปอนเซอร์ดีๆ วันนี้ I would like to say thank you to our sponsors today, Heartbeat and eight plus น้ำดื่ม eight plus วันนี้ สวัสดีค่ะคุณพี่ดอกแก้วนักเรียนสุดที่รักของ Crispy Anyway วันนี้ขอตอบคำถามก่อนนิดนึง มีคำถามจาก TikTok ขอตอบตรงนี้พร้อมๆกันเลยนะเขาถามว่า คริสคะพอดีว่าแบบฝอผู้ฝอพิมพ์มาบอกว่า will you be my Valentine? Will you be my Valentine? หนูจะตอบว่ายังไงดีให้มันดูแบบสวยๆ ปังๆบ้างคะ ก่อนอื่นเลย will you be my Valentine คืออะไร Valentine คำนี้นะคะ มันแปลว่า someone you love คือคนรักก็ได้คู่รักหรือว่า sweetheart ที่รักหรืออะไรก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเขาถามว่า will you be my Valentine มันก็คือคุณจะเป็นที่รักของฉันไหม คุณจะเป็น sweetheart ของฉันไหม คุณจะเป็นแบบแฟนของฉันไหม วิธีการตอบง่ายๆ ถ้า simple ที่สุดนะคะ ก็ oh yes I will ถาม will ตอบ will เนาะ yes I will คือถ้ารอมาดนแล้ว คือแบบภาษาเขมรแบบคือรอมาดนแล้วจังสิแล้วก็ oh yes I will ได้สิฉันจะเป็นอ่าวาเลนไทน์ของคุณ หรือว่าถ้าสั้นๆก็ of course of course ได้เลยได้สิ ถ้ายาวๆหน่อยก็ yeah I will be your Valentine ก็ อืมก็โอเคนะ ก็จะเป็นวาเลนไทน์ให้คุณนะร่ายบอร่ายที่ที่สุดบอลดที่สุดเลยอ่ะคราวนี้ทุกคน say thank you to our sponsors today ขอบคุณสปอนเซอร์ให้ Crispy ก่อนทั้ง Heartbeat แล้วก็ eight plus ให้ Crispy ด้วยเนาะปังไหมปังไหมหนูปังขึ้นสุมือสุเว้นนะจ๊ะอ่ะ Anyway, in today's lesson, we are going to talk about English vocabulary for relationships. วันนี้จะมาพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ It's probably the topic people talk about most of the time. It's probably the topic that people talk about most of the time. คือมันเป็น topic ที่ทุกคนจะพูดถึงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ What do you like to talk about with your friends, to be honest? What do you like to talk about with your friends? ปกติแล้วเราจะพูดกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง มี topic ไหนบ้างอย่าง Crispy นะ I always talk about um, I always talk about friends พูดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อน เพื่อนคนนี้มันเป็นอย่างนี้นะเว้ยอ่าหรือว่า food, let's say traveling or dating ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องไม่ไม่เดทไปไปเดทใครเนาะด้วยความที่ I'm single, you know what I mean? เป็นคนโสดแล้วเพื่อนๆที่เหลืออยู่ก็โสดอ่าโสดกับโสดมาเจอกันใช่ไหมเราก็จะ talk about dating เรื่องการไปเดทกับคนอื่น เรื่องของ food because I like to eat nice food ชอบกินอาหารที่มันแบบอร่อยอร่อยถูกปะและ Crispy ยังชอบ talk about, let's say, dating, like to talk about the guys I'm dating ชอบพูดถึงกับเรื่องของผู้พูดถึงเรื่องของอุ้ยแต่คุณแม่อยู่ข้างหลังนะคะ ต้องขอโทษด้วยนิดนึงเนาะก็แบบชอบพูดถึงเรื่องของคู่ ผู้นะคะที่เราเดทด้วยอยู่หรือเราคุยด้วยอยู่เราก็จะชอบพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นเรื่องปกติมากๆถูกปะดังนั้นคำศัพท์ในวันนี้นะคะ Crispy จะพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือว่า relationship นั่นเอง Are you ready? พร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยกันไหมคะ Are you ready? พร้อมนะ พร้อมนะอ่ะ Let's get started. มาเริ่มที่คำแรกกันก่อนเลยรอเรือจะชัดเจนนิดนึงเพราะเป็นคนสุรินทร์หลายๆคนที่มาจากสุรินทร์จะรู้ดีนะคะอ่ะ Crush. Do you know what it means? รู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไรคำว่า crush crush ออกเสียงตาม Crispy ด้วยนะคะ cr เป็นควบกล้ำนะคะ crush crush แปลว่าอะไร ลองเดาได้ไหมจริงๆคำว่า crush เนี่ยนะคะ มันแปลว่าแอบการแอบชอบก็ได้ มันแปลว่าการแอบชอบก็ได้ หรือว่าคนที่เราแอบชอบก็ได้ เป็นได้ได้สองความหมายเลยนะคะ แปลว่าการแอบชอบก็ได้ หรือว่าคนที่เราแอบชอบก็ได้นะคะ อย่างเช่นคริสเคยมีคนที่แอบชอบไหมตอนนี้ใครยังไม่มีแฟนพิมพ์มานิดนึงนะว่า คนที่คุณแอบชอบชื่ออะไรบ้าง อย่างเช่นของคริสปี้นะคริสปี้แอบชอบจัสติน สมมติเขาชื่อจัสตินอย่างเงี้ย Oh, Justin is my crush. Justin is my crush. Justin เป็น ผู้ที่คริสแอบชอบอะ Justin is my crush Justin เป็นผู้ที่คริสปี้แอบชอบหรือว่า ถ้าเราจะบอกว่า เออฉันแอบชอบเขาอะฉันแอบชอบเขา I have a crush on him เคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหม I have a crush on him แอบชอบผู้คนนั้นอยู่อะหรือว่า I have a crush on you I have a crush on you ฉันแอบชอบคุณอยู่อะร่ายบอร่ายที่สุดเลยชอบประโยคนี้ Got seven. Oh, I love Got seven. Actually, I like um จริงๆ ชอบทุกคนใน Got seven นะคะ เมื่อก่อนเป็นบ้าเป็นบอบ Got seven มากใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้าง หนูสามารถดู Got seven ได้ทั้งวัน จนตาหนูแบบกลายเป็นคนที่ตาบอดกลางคืนไปเลย เพราะเรานั่งจ้อง screen all the time นั่งจ้องหน้าจอตลอดเวลา ซึ่งคนที่คริสปี้ชอบชอบจินชอบจินยองนะแล้วก็แบบชอบพี่มาร์คมาร์คนะแบบโอ๊ยตายแล้วน่าเกลียดอะมามาพูดถึงเรื่องผู้ชายคุณแม่อยู่ข้างหลัง ไม่สามารถ talk about guys all the time พูดถึงเรื่องผู้ชายบ่อยไม่ได้เพราะคุณแม่อยู่เลยนะคะ จริงๆ crush คือคนที่เราแอบชอบถูกปะ uh, I have a crush on you ฉันแอบชอบคุณอยู่นะ หรือว่า you are my crush คุณคือผู้ชายที่ฉันแอบชอบอยู่นึกออกปะนึกออกไหมคะ I agree with you. Yeah, you're right. Thank you มาก ๆ เลยนะคะ TikTok เนี่ยอะอ่ะ ไปต่ออีกอันนึงคือคำว่า soulmate soulmate เคยได้ยินคำนี้บ้าง มันแปลว่าอะไรลองเดาสิ soulmate คืออะไรใครตอบได้บ้าง soulmate Happy Valentine's Day สวัสดีค่ะทนาย at home ค่ะ still at home going back to Bangkok next week hopefully อาจจะกลับกรุงเทพ next week นะคะ หรือว่าอาทิตย์หน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจ Crispy ด้วยนะ I miss you นะคะอ่ะใครตอบได้บ้างว่า soulmate แปลว่าอะไร soulmate what does it mean? Yeah, you're right เก่งมากปรบมือให้ตัวเองน่ารักที่สุดเลย soulmate คือเนื้อคู่ออกเสียงตาม Crispy ใครออกเสียงตาม Crispy กดหนึ่งให้หน่อยได้ไหมหนูสิได้บ่ต้องย้ำหลายรอบลังเทื่อหนูก็พูดหลายรอบ เดี๋ยวจะหาว่าจะพูดอีหยังซ้ำๆมันบ่แม่นเด้อจ้ะ คือการออกเสียงมันสำคัญ ถ้าคุณบ่รู้วิธีการออกเสียง คุณสิฟังเขาบ่รู้เรื่องแล้วที่สำคัญยามคุณเว้าคุณออกเสียงบ่ถูกต้อง เขาฟังคุณบ่รู้เรื่องเข้าใจบ่อะ soulmate soulmate คือเนื้อคู่อย่างเช่น I'm waiting for my soulmate. I'm waiting for my soulmate เนี่ยก็กำลังรอคอยเนื้อคู่อยู่นะ I dream about him every day คือฝันถึงแบบเขาทุกวันอะ uh, I'm waiting for my soulmate ทุกคนก็ต้องรอเนื้อคู่อยู่แล้ว แต่ถามว่า Crispy รอจริงๆไหม ไม่รอนะ วันวาเลนไทน์นี่ก็ไม่ใช่วันของ Crispy I don't give a shit about it. Oops คุณแม่ <laughs> คุณแม่อยู่ข้างหลังนะคะต้องขอโทษ เมื่อกี้ Crispy หมายถึงว่าแบบชอบ chips นะคะ chips มันคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นอังกฤษเลยนะคะ มันจะหมายถึงว่าเฟรนช์ฟรายเนาะชอบกินเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ <laughs> ชอบกินเฟรนช์ฟรายแหละเขาจริงๆก็ไม่ค่อยสนใจกับเรื่องของวันวันที่ สิบสี่ มานานมากแล้วนะคะ เพราะว่าวันของ Crispy จริงๆ มันคือวันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่ง to be honest อืมเป็นคนที่ serious กับเรื่องของการเก็งเลขมาก ๆ เลยนะคะ lucky number because you know I've won a lot คือจริงๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมา Crispy won have won the lottery every, let's say, last last week I won the lottery and last month I won I still won the lottery คือ won the lottery คือจริงๆคำว่า won lottery มันเป็นมันพูดถึงสิ่งที่จบสิ้นไปแล้ว ถูกหวยตลอดเวลา ถูกอีหลีบ่ได้ถูกเล่นๆย่ำถูกถูกหลาย หนูบอกแล้วหนูเป็นคนสายแบบสมาธิสวดมนต์บุคลิกหนูบ่ให้แต่หนูเป็นคนแบบว่านั่งสมาธิตลอดบ่ได้คาดหวังอีหยังหรอก บอกแล้วว่าวาเลนไทน์บ่เกี่ยวกับชีวิตหนูเลย แต่ว่าวันที่สิบหกนี่หนูมั่นใจอีหลี ถ้าสิบหกหนูถูก หนูสิมาบอกทุกคนเลย หนูสิประกาศ แต่วันนี้หนูบ่โพสต์อีหยังหลาย เพราะว่ามันบ่แม่นวันของหนูเข้าใจบ่นึกออกบ่มันเป็นสิ่งที่ สวัสดีคุณวี I miss you นะอ่ะมันก็เศร้าละมั้งเรื่องวาเลนไทน์มันก็บอกปันนั่นดอกจำได้ไหมใครจำได้บ้างว่าวาเลนไทน์แปลว่าอะไร เมื่อกี้คนฟังมาตั้งแต่ต้นวาเลนไทน์แปลว่าอะไร ใครจำได้บ้าง มันแปลว่า someone you love นะคะ คู่รักคนรักที่รัก sweetheart เลยก็ตามที่เป็นคนที่เรารัก คราวนี้ will you be my valentine คุณจะเป็นแฟนของฉันไหมคุณจะเป็นคู่รักของฉันไหมนั่นเองนะคะวาเลนไทน์ตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องของความรักคู่รักแล้วนะคะ มาดูคำที่ สาม ที่คริสปี้จะพูดถึง อุ้ยน่ารักที่สุดเลย โอ้ golden retriever คุณประภาสินใช่ไหมคะ I'm sorry I don't have my glasses on ไม่ได้ใส่แว่นตาก็เลยอาจจะมองชื่อไม่ชัดนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ชอบหมานะ I'm a dog lovers เป็นเป็น I'm a dog lovers คือเป็นเป็นเป็นคนที่รักหมามาก ๆ ที่บ้านมี golden ตัวหนึ่งเป็น golden ที่ขี้เซามากนอนประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะนอนอะไรมันปกติไหมบ้านหมาบ้านหนู ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันอะคำนี้นะคะคือคำว่า Oh, hang on, this one. Caring. Can you tell? Do you know what it means? รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร Caring. What does it mean? มันแปลว่าอะไร What does it mean? มันแปลว่าอะไร Caring ใครตอบได้บ้าง จริงๆ caring มันเหมือนว่า you care about other people you care about other people คุณแคร์คนอื่น คุณห่วงใยคนอื่น คุณเป็นกังวลต่อคนอื่น เป็นคนที่support คนอื่นอยู่ตลอดเวลา ใจดีเหลือเกิน แคร์คนอื่นตลอดเวลานะคะ ตอนนี้คือคำว่า caring เป็น adjective เนาะ อย่างเช่น Crispy is a caring a very caring person, let's say. Crispy is a very caring person ก็คือเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นตลอดเวลา ยิ่งถ้าเป็นเพื่อนนะ ถ้าเป็นคนอื่นหนูจะไม่ค่อยสนใจ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูผ่านอะไรมาเยอะแล้วหนูโดนคนเกลียดเยอะด้วยความที่เป็นบุคลิกที่ไม่ค่อยที่จะปกติของมนุษย์เท่าไหร่ คนก็จะไม่ค่อยชอบ เห็นครั้งแรกคนไม่ชอบ แต่ว่าหนูก็จะไม่สนใจคำด่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆอ่ะ หนูจะแบบค่อนข้างที่จะแคร์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ I'm a very caring person, I would say. คริสเป็นคนที่แคร์หรือห่วงใยคนอื่นตลอดเวลาว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เป็นอย่างนี้ตลอด คือเป็นอย่างนี้แล้วก็โสดด้วย <laughs> Excuse me เป็นคนที่โสดตลอดเวลา สวัสดีค่ะ ผู้ชาย คุณโซดามาอีกแล้ว โอ้สปอนเซอร์อีกคนหนึ่งของคริสปี้คุณนี่ที่สุดแล้วในโลกใบนี้เข้าใจโบอะคุณโซดาขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะไปไปอีกคำหนึ่งนะคะ คือ caring จำได้ไหมว่าแปลอะไรแปลว่าห่วงใยคนอื่น มันจะพูดถึงว่าคนคนนี้มีลักษณะไหน คนคนนี้เป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นตลอดเวลาเป็นคนใจดี หนูชอบคนที่ caring นะคะอ่ะต่อไปคำต่อไปคำที่สี่นะคะ go for a meal. Anyone, you know what it means? รู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร Go for a meal คำนี้คือคิดว่าจะน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะคะ Go for a meal เอาใจใส่ใช่ดูแลคนอื่น แคร์คนอื่นนะคะอ่ะอ่ะแต่แต่ไม่ใช่อันนี้คือ go for a meal คือเปลี่ยนคำแล้วเนาะ Go for a meal แปลว่าอะไรใครเดาได้บ้าง Go for a meal จริงๆมันคือ um, to eat at a restaurant. To eat at a restaurant คือการไปกินข้างนอก ไปกินอาหารข้างนอกนั่นเองนะ Go for a meal, to eat at a restaurant ไปกินอาหารที่ร้านอาหารหรือไปกินข้างนอกนะคะ อันนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงไหนอย่างเช่นสมมติว่าเราจะจีบใครหรือเรามีความสัมพันธ์กับใครเราทำงานเสร็จแล้ว Are you doing anything tomorrow? Are you doing anything tomorrow? พรุ่งนี้ทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ Would you like to go for a meal? Would you like to go for a meal? Would you like to go for a meal? อยากไป meal อยากไปทานอาหารด้วยกันไหมข้างนอกอ่ะอ่าอันนี้ถามบ่อย แต่จริงๆคริสวี่ให้พูดตรงๆ เห็นหน้าอย่างนี้ เป็นคนปฏิบัติธรรมเนาะ เป็นคนนั่งสวดมนต์สมาธิ ทุกครั้งเลยบ่ชวนไปกินข้าวจะชวนไปกินเหล้าจะหมายถึงว่าคุณแม่อยู่นะ คือจะชวนไปแบบไปเล่าเรื่องไปเมาส์มอยนะคะไปเล่าเรื่องไปเมาส์มอยเนาะจริงๆจะชวนแบบ I I always ask someone who I'm dating นะคะไปถามคนที่เดทตลอด Would you like to go for a drink instead of going for a meal? You know what I mean? ไปดื่มไหม ไม่ได้ชวนไปกินข้าวนะคะ Would you like to go for a drink? ไปดื่มสักดื่มไหมเอาตรงๆนะคะ ก็บอกก็แบบเป็นคนชัดเจนอะเนาะ Would you like to go for a drink? ไปสักดื่มหนึ่งไหมเอาตรงๆนะ จะได้แบบคุยกันแบบชัดเจน ภาษาอังกฤษจะดีมากช่วงนั้นแหละค่ะ ภาษาอังกฤษจะปลอเลย จะไม่เคยพูดผิดเลยสักคำหนึ่งปะก็เวอร์วังอีกละคริสปี้อะ Go for a meal นะคะจะ Oh, are you doing anything tomorrow? พรุ่งนี้ทำอะไรหรือเปล่า Would you like to go for a meal? ไปทานอาหารด้วยกันไหม Would you like to go for a drink? ไปดื่มด้วยกันสักดื่มไหม Would you like to go for something? Would you go shopping tomorrow? ไปช้อปปิ้งไหมพรุ่งนี้ สำนวนนี้เพิ่งที่จะสอนนักเรียนเมื่อวานไปนะคะ คุณพี่ยังอยู่ไหมคุณพี่นักเรียนของคริสปี้นะคะ คุณพี่เพิ่งเรียนมานะคะ go shopping ไปด้วยกันแปลว่าไปช้อปปิ้งหรือว่า do the shopping ก็คือว่าเป็นการช้อปปิ้งเหมือนกัน ถ้าเราจำแค่ว่าช้อปปิ้งอันนี้หนูเพิ่งสอนไปนักเรียนในคอร์สหนูนะคะ Shopping แปลว่า shopping ถ้าเราท่องว่า go แปลว่าไป shopping แปลว่าการ shopping do แปลว่าทำแต่เขานี่พอหลายคนใครมีปัญหาบ้างถ้าบอกว่าไปช้อปปิ้งไหม go to shopping เสียงสูงเพราะคิดว่ามันเป็นคำถามถูกปะพอคิดเป็นไทยปุ๊บไปช้อปปิ้งเหรอ go แน่นอน go to shopping go to the shopping go to the shop หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็บ่แม่นแล้วจ้ะมันคือ go shopping นะคะ go shopping หรือว่า do the shopping ก็ได้นะ อะไรก็ได้แบบนี้นะคะจำเป็นกลุ่มคำหนูจะบอกเสมอเลยกริยาตัวนี้มันน่าจะไปกับคำศัพท์ตัวไหนบ้างกริยาตัวนี้ไปกับคำนามตัวไหนบ้างกริยาตัวนี้ไปกับ adjective ตัวไหนบ้าง ให้จำเป็นกลุ่มคำแทนที่จะเป็นว่าคำคำหลายคนที่มีปัญหาการจำคำศัพท์แบบเป็นคำคำมันจะเกิดขึ้น ปัญหาตามมาก็คือ คิดเป็นไทย เรียงประโยคไม่ถูกต้องใช้คำศัพท์ไม่ถูกสถานการณ์ พูดง่ายๆคือคิดไทยนะคะ ใครเป็นอันนี้บ้างกดหนึ่งหน่อยได้ไหมแล้วพิมพ์มาด้วยว่าหนูติดคิดไทย หนูใช้คำศัพท์ไม่เป็น หนูอยากรู้ว่าปัญหาหลักๆของคนในเพจและคนใน TikTok คืออะไร แล้วรอบหน้าหนูสัญญาเลยนะอ่ารอบหน้าหนูสัญญาเลยว่าเดี๋ยวหนูจะเอาปัญหาของวันนี้ที่ทุกคนมีมีที่สุดหนูจะเอามาพิมพ์ให้ดูเลย หนูจะเอามาเล่าให้ฟังรอบหน้านะคะ Hi there คุณ Rainy how are you doing How is ขอนแก่นคะ How's ขอนแก่น ขอนแก่นคือเป็นจังไดบ้าง เข้าใจว่า TikTok ก็จะถามมาเยอะนิดนึงนะคะตอนนี้ตอบคำถาม ให้คำถาม โอเค yeah yeah hi everyone thank you so much อ่ะ หลายคนติดหนึ่งติดคิดไทยเนาะหลายคนติดคิดไทยไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะเอาเรื่องของการคิดไทย ประโยคที่คนติดคิดไทยบ่อยๆนะคะ ใช้คำเชื่อมด้วยนะได้ค่ะ คุณพี่เดี๋ยวหนูจะแคปไว้เลย คุณพี่ inbox มาบอกหนูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคุณพี่ลองหนูกลัวหนูลืมไงเรื่องของการคำเชื่อมพิมพ์ให้หนูนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอบหน้าหนูเอามาไลฟ์เรื่องนี้นะอ่ะคำต่อไปคำต่อไปแล้วกันนะคะ วันนี้หนูมีมาเยอะอะตัวอย่างเยอะมากเลยยังพูดไปไม่ถึงไหนเลยคำที่ห้านะคะคำว่า cuddle อันนี้เพิ่งสอนในคอร์สออนไลน์ของ Crispy นะ นักเรียนของ Crispy อยู่หรือเปล่านางอยู่นะฉันรู้ว่าพวกหล่อนนะอยู่ที่นี่หมดแหละนะคะ Right อ่ะ cuddle anyone who knows cuddle you know what cuddle means รู้จักคำว่า cuddle ไหมคะ cuddle เมื่อวานเพิ่งสอนนักเรียนไปในคอร์สออนไลน์นะ cuddle ตัวนี้นะคะ cuddle คำนี้เหมาะกับ relationship มาก ๆ เลย Did you read my comment? What did you say? Sorry Rennie, what did you say? คุณ Rennie พูดว่าอะไรบ้างคะ I miss you นะอ่ะ รอบหน้าเดี๋ยว Crispy จะเอาเอาครูผู้ชายหล่อๆมาไลฟ์ให้ด้วยอีกนะนะคะใน TikTok เนาะอ่ะ cuddle คืออะไร cuddle คือการกอดแบบว่ารักใคร่มาเรือจะชัดนิดนึงนะคนสุรินทร์จะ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 ชัดนิดนึงนะ cuddle มันคือ มันคือการกอดแบบรักใคร่และส่วนมากจะเป็นการกอดนึกออกมามันมันเป็นอะไรที่มันแบบ ความรักอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนนอนกอดก็ได้นอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงหรือแบบมันเป็นการกอดที่แบบว่ามันรักใคร่มากกว่านั้นมันเป็นความสัมพันธ์อะไรอย่างงี้เนาะอย่างเช่นนะคะ ถ้าจะให้ sweet ที่สุดใครอยากรู้ว่า sweet คุณพี่ดอกแก้ว คุณพี่ดอกแก้วเมื่อวานคุณพี่เพิ่งเรียนกับหนูมาคุณนักเรียนของคริสปี้ไหนลองพูดให้หนูภูมิใจหน่อยได้ไหมอย่างเช่นอะไรได้บ้างนะ คุณพี่อย่าให้หนูเสียหน้าเข้าใจบ่นี่หนูไล่หน้าเพจหนูคุณพี่ต้องบอกให้หนูเข้าใจเข้าใจบ่อ่ะคราวนี้คำว่า cuddle อย่างเช่นนะคะ ใครอยากรู้ที่หวานที่สุดกดหนึ่งให้หนูหน่อยได้ไหมหนูจะได้เล่าให้ฟัง อันนี้หนูว่าหวานที่สุดเพราะหนูชอบหยอดชอบหยอดกิ๊กนะ หนูจะบอกเลยว่าแบบอย่างเช่น uh, I want to lay on your chest. I want to lay on your chest. ฉันอยากที่จะ จะพูดยังไงให้มันไม่น่าเกลียด ฉันอยาก chest นะคะแปลว่าหน้าอกเนาะ ฉันอยากที่จะแบบอิงหน้าอกคุณ and cuddle with you until we fall asleep. อยากที่จะแบบอิงหน้าอกคุณแล้วก็กอดรัดกอดกับคุณโอบกอดคุณ จนเราหลับไปเราเผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูจะมีปัญหาในเรื่องของการแปลไทยนิดนึงนะคะแต่อาจจะช้านิดนึงหนูมีปัญหาจริงๆเพราะหนูไม่เคยเรียนมาแบบแปล คราวนี้พอหนูจะแปลหนูต้องใช้สมาธินิดนึงเนาะ I want to lay on your chest and cuddle with you until we fall asleep. อยากที่จะนอนอิงบนหน้าอกของคุณแล้วก็แบบกอดกับคุณจนเราหลับไปเราเผลอหลับไปลายมานี่หนูชอบนะหนูชอบหนูชอบแบบว่าหยอดว่าแบบ I want to lay on your chest อยากที่จะนอนแบบอิงไปกับหน้าอกของคุณ อยากจะจะฟังเสียงหัวใจของคุณอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบลายอะเขินนะพูดไปก็เขินไปนะคะ ประหนึ่งว่ามีเยอะอะไรเงี้ยมีเยอะอีหลีเวลาเรามีเราต้องมีเยอะ มันเป็นการพัฒนาทักษะการอ่หนูต้องพูดตรงนะว่ามันทักมันเป็นการพัฒนาทักษะเรื่องของ management นะคะก็ไม่ได้พูดเล่นนี่ว่าอีหลีนี่แหละ มันเป็นการพัฒนาเรื่องของ management ให้เราเป็นคนที่มีการจัดการที่ดีขึ้น จัดการในเรื่องของแบบ เฮ้ยวันนี้คนนี้โทรมาวันนี้เป็นวันของคนนี้นะนึกออกไหมมันแบบ คุณมีความสามารถทับคริสปีบอกมันต้องใช้สติหลาย สตินี่หลุดบ่ได้เลยเรียกชื่อก็ต้องเรียกให้ชัดเจน ก็เวอร์วังพูดอหย่างเวอร์วังคนอื่นก็เสื่อหมดแล้วหนูเว้าเล่นเด้อคำที่หกนะคะ hold hands. Anyone do you know what it means? รู้ไหมคะว่า hold hands แปลว่าอะไร hold hands แปลว่าอะไรใครเดาได้บ้าง hold hands คืออะไร คือการจับมือกุมมือเนี่ย hold hands คือการจับมือกุมมือ เวลาเราจำ touch ได้ไหมจับปุ๊บ touch ได้ไหม touch แปลว่าจับ หรือว่าแบบอะไร feel สัมผัส สัมผัสมือ มันใช้คำว่าอะไรบ้างตกลงจำไปเป็นกลุ่มคำไปเลยค่ะ กริยาคำว่า hold ไปกับ hands hold hands แปลว่าจับมือกลุ่มมือนะคะ อย่างเช่น I want to hold your hand in public. I want to hold your hand in public อยากที่จับมือกลุ่มมือคุณในที่สาธารณะคือ public คือที่สาธารณะคือสาธารณะนั่นเองนะคะ I want to hold your hand in public อยากที่จะ hold your hand in public นะคะอยากจะจับมือในเอ่อในที่สาธารณะเนาะ อ่าเคยแบบไม่มีสติตอบผิดช่องนี่ค่ะใช่ค่ะ ตายแล้วคุณใบเตยนะ ใบเตยลายคุณนะชอบดึงเพื่อนคุณเข้ามาเพื่อนคุณก็เป็นสายฝอเหมือนกันดิฉันรู้หมดนะ วันนี้คุณดึงเพื่อนคุณเข้ามาหรือยังกูมือคุณเรนนี่เก่งมากจับมือใช่ค่ะเก่งมากๆเลยนะคุณเรนนี่ thank you for um, finger heart นะคะขอบคุณมากๆสำหรับ finger heart สำหรับใครยังไม่ติดตาม TikTok Crispy Crispy ลงคลิปทุกวันนะ สามารถเข้ามาติดตามได้เลยที่ TikTok ช่อง TikTok พิมพ์แค่คำว่า crispy fry คำเดียวนะคะ เจอหนูมีหนูคนเดียวเท่านั้นที่ลายที่สุดปากแดงที่สุดเข้าใจบ่อ่ะบีบะ most of the time Bieber barks. Bieber Bieber เป็น golden retriever and then Trey is there. Okay, sorry guys. Okay, get along คำนี้นะคะ get along ใครเคยรู้บ้าง มันเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ get along ตัวนี้แปลว่าเข้ากันได้ เข้ากันได้นะคะ อย่างเช่น get along นะ How do you get along? คุณเข้ากันเป็นยังไงบ้างกันแบบไปมาหาสู่กันแล้วโอเคไหม Oh, we get along very well. We get along very well. เราเข้ากันได้ดีเลย เราเข้ากันได้ดี We get along very well. เข้ากันได้ดีเลย get along แปลว่าเข้ากันได้นะคะ We get along very well นะคะอ่ะคำที่ต่อไปอู้เยอะนะวันนี้คำศัพท์เยอะกลับมาทวนอีกรอบนะคะ คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แชร์ให้คริสปี้ด้วยนะคะ รอบหน้าจะได้กลับมาทวนอีกรอบนึง คือหนูเข้าใจว่าบางคนแบบคริสปี้ทำยังไงหนูจะจำได้ เออใครมีคำถามอย่างนี้บ้างใครมีปัญหาเรื่องของการจำบ้างจำหนูจำไม่ได้คริสปี้ใครมีปัญหาบ้างกดหนึ่งหนูจำไม่เคยได้เลย แต่ถ้าหนูถามกลับไปว่า เวลาคุณเรียนหรือว่าคุณไปอ่านหรือคุณไปฟังอะไร คุณฟังกี่รอบ ใครฟังหนึ่งรอบ ฟังหนึ่งรอบคุณไม่มีทางจำได้เพราะว่าในหนึ่งวันลองคิดดูว่าเราไปเจออะไรมาบ้าง เราไปเรียนรู้เราไปเจอใครมาบ้างเราพูดถึงเรื่อง topic กี่ topic ในวันวันหนึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่จะจำอะไร ดังนั้นกลับมาทวนหลาย ๆ รอบ กลับมาฟังหนูท้าให้ประมาณสักอย่างต่ำก็สักสองสามครั้งเนาะมันถึงจะค่อย ๆจำได้โอเคไหมคะ มันถึงจะจำได้เนาะอะ break up ใครจำได้ว่ามันแปลว่าอะไร break up แปลว่าอะไรคะ break up break up คริสทำไมมันกับกับอะ break up มัน break up ไหมคือเหมือนภาษาไทยเนาะถ้าภาษาไทยบอกว่าไปปะไปไปปะคนก็ไม่ว่าไปปะไม่เนาะไปอะเออมันเหมือนกับแบบเป็นการรวบคำเข้าไปนะคะเหมือนกับ break up break up break up คือเลิกกัน I want to break up with you. I want to break up with you. ฉันอยากเลิกกับคุณอะหรือถ้าจะบอกว่า เฮ้ย how's your boyfriend? แฟนคุณเป็นยังไง Oh, we broke up. เราเลิกกันละเราเลิกกันละถามทำไมเรื่องคนเดิมเรื่องเธอแบบว่า แถวนี้เนาะอยู่บ้านหนูนะบ้านหนูอยู่บ้านแถวๆนี้เนาะแล้วก็แบบว่า คบกันมาประมาณสักหกแบบหกปีที่แล้ว ก็ยังถามคนคนนั้นอยู่หนูเข้าใจเดี๋ยวว่าแบบว่าอยู่แถวนี้เขาจะคิดว่าต้องมีแฟนคนเดียวในในชาตินี้ต้องมีคนเดียว เข้าใจบอกหนูถามว่าคนไหนคะคนไหนแฟนคริสปี้หนูก็บอกเขามีแฟนนะคือหนูเป็นคนที่มีแต่เพื่อนผู้ชายเข้าใจบอกพอมีแต่เพื่อนผู้ชายทุกคนจะคิดว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟนเลยบอกว่า เพื่อนผู้หญิงหนูบ่ได้หลายบ่ได้มีเพื่อนผู้หญิงหลายบุคลิกอย่างหนูนี่บอกเพื่อนผู้หญิงบ่ค่อยคบหรอกโง่อีหลี เขาไม่ได้รังเกียจเข้าใจบ่อ่ะมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ have a fight have a fight อ่ะลองเดาสิว่าแปลว่าอะไร อย่าใช้คำเปลืองนะคะ โอ้ยตายแล้วคำไหนคะ คุณใบเตยก็พูดไปอ่ะหนูแบบ เปอเลิกกัน ใช่ค่ะเลิกถูก yes นะ thank you สำหรับคนที่แชร์ให้เนาะอ่ะ คำนี้ค่ะ have a fight ใครตอบได้ว่าแปลว่าอะไร have a fight have a fight คืออะไร have a fight have a fight คืออะไรคะ have a fight จริงๆ have a fight มันก็คือ มันคือ argue over something คือการทะเลาะการมีปากเสียง การโต้เถียง เกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกันนะคะ มันคือ have a fight ก็แบบทะเลาะกันนั่นเองเนาะ อย่างเช่น we we had a fight last night คือเมื่อคืนแอบหนีเที่ยว so we had a fight we had a fight เมื่อคืนก็เลยทะเลาะกันอะ we had a fight sorry I went out last night I had a drink and I I mean I was so drunk เมามาก แล้วก็ we had a fight แล้วก็เลยทะเลาะกันเลยอะขอโทษจริงๆนะ เซ็งเลยอะไรเงี้ยประหนึ่งว่ามี ประหนึ่งว่าอิน เวลาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์อินมากแล้วหนูเชื่อว่าคนใน TikTok ก็เชื่อคำถามหนูวันหนึ่งเชื่อไหมคะใน TikTok คำถามประมาณ อย่างต่ำก็สิบ เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียว ตอนนี้คิดว่าจะเปิดช่องนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แล้วใครสนใจจะติดตามช่องความรักความสัมพันธ์ของ Crispy นะคะ รบกวนกด สอง ให้ Crispy นิดนึงนะคะ หนูจะได้เปิดเป็นแบบทางการ เพราะว่าคนชอบฟัง Crispy เมามอย เรื่องของวัฒนธรรมฝรั่งเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แชร์ให้แล้วคู่รัก thank you หลายๆ you so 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 good ว่าสัน yeah so good คำว่า good นะคะ good มันออกเสียงว่า good you so good you so good แล้วคุณแม่กำลังถ่ายรูปให้ขอเนี่ยนั่งดีๆนิดนึงนะคะ คุณแม่ชอบถ่าย background ให้แล้วก็แบบต้องทำท่าแบบว่าดีๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้นั่งแบบไม่ค่อยดีเลยอะนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ถ้าชอบนะคะ Crispy Live ทุกๆวันอาทิตย์นะคะในเพจเนาะแต่ว่าปกติแล้วก็จะไลฟ์เพิ่มเติมให้ประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์ดังนั้นไม่อยากพลาดไลฟ์หรือโพสต์ดีๆของ Crispy เลยนะคะ กรุณาให้กดให้เห็นโพสต์ก่อน หรือว่าใครยังไม่ติดตามเอ่อ TikTok Crispy พิมพ์แค่คำว่า crispyfroid นะคะ ก็จะเจอหนูเลยเนาะแล้วก็คำถามอะไรถามได้เลยนะ หนูไม่ได้คิดตังค์ในเรื่องของคำถาม แล้วหนูจะได้เอามาทำ คลิปดีๆให้ในในคำถามในแต่ละอันนะ เวลาหนูทำคลิปเยอะๆนั่นแปลว่าหนูกำลังตอบคำถามอยู่ บางคนไม่ได้อยากให้แสดง โชว์รูปหรือไม่ได้อยากแสดงตัว ซึ่งหนูก็ไม่ได้แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าใครถามหรืออะไรยังไงในบางอันแต่บางอันบอกว่าโชว์หนูได้เลยค่ะหนูหนูอยากออกหน้าหน้าช่องของ Crispy หนูก็จะโชว์ให้สำหรับใครโสดบอกมาได้เลยเอารูปมาหนูสิโพสให้แล้วหนูจะบอกว่า she is she is single หล่อนโสดอันนี้ก็ได้ทุกอย่างหนูทำให้ให้ เอฟ ซี เลยหมดเข้าใจบอกอ่ะ anyway นะคะ Happy Valentine's Day สวัสดีวัน Valentine สุขสันต์วัน Valentine นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้ Crispy ด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากฝึกภาษาอย่างจริงจังนะ Crispy ก็จะมีคอร์สออนไลน์นะ ตอนนี้ Crispy ไลฟ์ให้บ่อยมากๆเนาะ พยายามจะทำให้คนเก่งภาษาในคอร์สคอร์สเดียวให้มันเก่งแล้วก็จบไปในตรงนี้แล้วไปเรียนรู้เองได้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาเลยไม่ต้องมีพื้นฐานนะคำศัพท์มาเรียนรู้ใหม่ด้วยกัน เพราะว่าหนูเชื่อว่าสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วคุณยังติดคิดไทยคุณยังใช้ไม่เป็นดังนั้นมาเรียนรู้ใหม่ด้วยกันกับ Crispy พร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลาคำถามนักเรียนหนูก็มันทำเป็นเป็นบทเรียนตอนแรกหนูตั้งใจว่าจะทำบทเรียนนี้ประมาณสักเจ็ดชั่วโมง <laughs> ตอนนี้มันปาไปแล้ว สิบห้า สิบหก ชั่วโมงแล้ว หนูคาดว่าจะปาไป สามสิบ ชั่วโมง หนูการันตี ถ้าหนูสอนหนูจับมือทำหนูทำเต็มที่ของหนูเสมอหนูหนู <laughs> ตอนนี้มันน่านักเรียนหนูคุณพี่ดอกแก้วนะคะ ตอนนี้มัน ยี่สิบหรือยัง ยี่สิบ ชั่วโมงหรือยังหนูไม่แน่ใจนะ แต่หนูหนูคาดว่าน่าจะเกิน สามสิบ แน่นอนเพราะคำถามเยอะมากนะคะ Anyway นะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะ ทุกช่องทางนะคะ I'll see you again next time. Thank you so much for watching. Love you นะ love you นะคะ Bye bye. Love you. Bye bye นะคะ TikTok bye bye ค่ะ bye bye TikTok นะ Bye bye page นะคะ bye bye ค่ะ Bye bye. Have a good night. Oh, sorry. ไม่ตายละตายละโทษทีนะคะ ขอโทษนะคะ โอเค.